ลองนิ่งเบิ่ง มันคันแล้วมันก็ค่อยค่อยหายไปเรื่อยเรื่อยแล้วก็หายไป มันก็เซาคัน
ความยึดมั่น
มันก็ใช้วิธีเดียวกันกับปวดท้องนั่นล่ะ เวลาปวดท้อง โอ้ย บ่ไหวละ พอรู้ตัวปึ๊บแป๊บเดียวเซา เป็นย่างย่างในห้องน้ำ โอ้ย ปวดท้องเดะย่างออกมา ใช้วิธีคือตอนนั้น วิธีที่ปล่อยวาง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ ออกหายไปเลย กำลังไต่ขึ้นไปแล้ว
ไปไปไส เอ้ย คือตกสร้างเลย
เดียวจับจุดเดียว ลมหายใจเจ้าของนี่เบิ่ง หายเข้าไปปุ๊บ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  ที่มันเฮ็ดได้นี่คือมันมีสมาธิเดะ แต่จำได้ตอนเจ้าของนั่งได้อะ นั่งอยู่ในห้องหลับไป คือทุกอย่างมันต้องพร้อม คือมันบ่มีความง่วงเหงาหาวนอน บ่เมื่อยบ่หยังทั้งสิ้น ก็เลยแต่นอนน่ะ แล้วก็ตื่นขึ้นมาใหม่ คิดได้ว่า โอ้ เสียเวลาแรง ลุกขึ้นนั่งเลย ปุ๊บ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  หายใจเข้าออก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ คือตอนนั้นมันนั่งในห้อง เปิดหน้าต่างไว้ อากาศมันก็ถ่ายเทมันก็เย็นสบาย หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออก ความคิดนี่เกิดขึ้น ตัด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 ทิ้งเบิดเลยทุกอย่าง ตัดทุกอย่างเลยเหลือแต่ลมอย่างเดียวตอนนั้น มันปุ๊บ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 เข้าไปเลย บ่รู้แล้วยามใด บ่รู้เวลา บ่รู้หยังทั้งสิ้น อยู่ดีก็ไหลออกมา มันไถออกมา มันวบหลุดออกมาเอง แล้วก็ลืมตา โล่งเลย มันเย็นสบายไปเบิด โอ้ สงบแรง มันนิ่ง จักโมงแล้ววะเบิ่งนาฬิกา เอ้า มันนาฬิกาเสียบ่วะ เบิ่งนาฬิกาอันนั้น อันต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนั่นก็มาเปิดโทรศัพท์เบิ่งอีก เฮ้ย มันแม่นบ่ก็ย่างออกไปข้างนอก ย่างไปพู้นศาลาใหญ่ไปเบิ่งอีก เฮ้ย
สงสัย
มัน มันแม่นบ่วะ มัน
เป็นหยัง
สามชั่วโมงอีหลีบ่วะ บ่รู้สึกตัว ปกตินั่งสามชั่วโมงนี่ปวดขาปวดหลังไปเบิดล่ะ ตอนนี้มัน มันโล่งมันสบายไปเบิด มัน โอ้ อิหยังวะ บ่รู้ตัวเลยมันหลับไปยามใด มันนั่งมันหายไปเลยอะ
บางทีที่ที่โยมเพิ่นมาถามนั่นเด้
ฮะ
โยมที่โยมเพิ่นถามนั่นเด้มันสิแก้จั่งใดเพิ่นสิถามซอกแซกว่าดูลมดูให้ละเอียดหรือดูหยาบๆหรือดูยังไงยังไง
ก็ก็ตอบไปแล้วเรียบร้อย มันก็บ่มีหยังเว้าแล้ว
คือมันมีแต่ความสงสัยแม่นบ่
แม่น มันคิดหลายโพด
อืม
แต่บ่ได้คิดหลาย หลับตื่นมาเฮ็ดเลย <laughs> หลับตื่นมารู้แต่ลมอย่างเดียว บ่เอาหยังทั้งสิ้น บ่มีลมละเอียด ลมหยาบ บ่มีลมหยังทั้งสิ้นล่ะ เฮ็ดอย่างเดียว
มีแต่ลมหายใจ
ลม ลมไปซื่อซื่อเลยอะ คือหายใจปุ๊บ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 จั่งซี้ไปเรื่อยเรื่อย มันก็หายไปเลย
เดี๋ยวอาการที่มันเกิดขึ้นในระหว่างนั้นมีบ่
บ่ บ่เห็นอิหยังทั้งสิ้น ตัดเบิดยังว่า
อืม
เอาออกเบิดเลยอิหยังเกิดขึ้นหายไปเบิดบ่เอาหยังทั้งสิ้นนะ แต่ลมอย่างเดียว โอ๊ย เสียเวลาแล้วว่าคิดแต่จั่งซั้นอย่างเดียว เฮ็ดแต่ลมปุ๊บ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 ไหลไปเรื่อยเรื่อย ความคิดอิหยังนี่ตัดเบิด บ่เอาอิหยังทั้งสิ้น
แล้วมันจะเกิดสมาธิได้
แม่น
แล้วสิเกิดนิมิตนี่ก็ตัดออก
คือมันเกี่ยวกับสติเจ้าของนำ สติสัมปชัญญะ เวลามันเกิดนิมิตขึ้นนี่ มันสิคือเราเล่นโทรศัพท์ นั่งเบิ่งโทรศัพท์
อืม
ถึงมันมีสติอยู่แต่มันก็บ่มี เพราะว่ามันสิไหลไปตามตัวนี้
อืม
เพียงแต่สังเกตเบิ่งเวลาเบิ่ง แนมเบิ่ง เอ๊ะ มันเป็นจั่งใด เวลาเราฝึกนี่ ฝึกนี่เล่นโทรศัพท์ไปนำ ฝึกไปนำ สิสังเกตเบิ่ง เอ๊ะ มันเป็นจั่งใดน้อ เวลาสังเกตมันก็ปึ๊บ ตามันสิพร่ามัวออก เสียงจากหูมันสิค่อยค่อยหายไป เรามาเบิ่งอีกที เฮ้ย อ๋อ เป็นจั่งซี้ นี่ก็เลยลองเบิ่งเฮ็ดแบบใหม่ ได้สติมาปึ๊บเบิ่งตัวนี้ ปึ๊บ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  มัน มัน มันแตกต่างกันแรง
มัน
มันก็ใช้วิธีเดียวกันกับนิมิต บ่ต่างกัน
นิมิตเนี่ยหมายถึงว่า มันเป็นภาพมายา ที่มันอยู่ภายนอก ถ้าเราเอาสติไปจับ มันก็จะออกจากตัวเรา จากสติในกาย แม่นบ่
ก็บ่รู้แหล้ว บ่รู้หยังล่ะ
มันก็คล้ายๆดูโทรศัพท์อย่างเงี้ย โทรศัพท์มันเอาจิตไปจับข้างนอก คือการน้อมจิต นี่เน้นเคยบอกว่า การน้อมจิตคือการเอาจิตไปจับ เหมือนกับการดูโทรศัพท์ เราจะไม่รู้เรื่อง เพราะเราเอาจิตไปจับในโทรศัพท์ มันถึงรู้เรื่อง